ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วิถีคนบ้านทุ่ง มื้อนี้สิมาพาพี่น้อง มาตอน ต้นไม้ครับ ตอนหมาก เลม่อน แม่นบ่เลม่อนเนาะบ่แม่นเมลอน <laughs> ชื่อคือกัน เลม่อนครับ อันนี้ต้นนี้ผมปลูกไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะนะครับซื้อ กิ่งตอนเข้ามาคือกันนะเพิ่นบอกว่าเป็นยูเรกาเลม่อนว่าซั่นนะครับ บัดนี้มันมีกิ่งที่สิเป็น เพิ่นว่ากิ่งกระโดงมันบ่ค่อยออกลูก อันนี้ติดหน่วยแล้วนะครับ ติดหน่วยแล้ว ปีหนึ่งติดหน่วยก็ เริ่มติดหน่วยนะครับ ก็รูปทรงต่างๆ ก็งามอยู่เข้าท่าอยู่เนาะนะครับ แต่ก็ต้องรอนะเบิ่งผลสุกนะครับ เพราะว่า เลม่อนนี่เพิ่นต้องให้สุกเด้ให้สุกเหลืองจั่งค่อย เอาไปกิน กินจั่งสิหอมรสชาติจั่งสิดีวันต่อไปนะครับ แต่มันสิมีกิ่งตอนนี่มันสิออกกิ่งหลายพี่น้องแตกแหนงหลายวันต่อไปนะครับสิมีกิ่งเอิ้นว่าเป็นกิ่งกระโดง ซึ่งเพิ่นบอกว่ามันบ่ค่อยออก หน่วยดอกพวกนี้ต้องตัดแต่งออก แต่ว่าก่อนที่เราสิตัดแต่งก็ตอนก็ได้นะครับ ตอนขยายพันธุ์ก็ผมเล็งไว้อยู่สองกิ่งนี่แหละนะครับ ที่สิตอนสำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับนี่ครับคือสองกิ่งนี่เนาะนะครับ มันเป็นกิ่งที่แตก ตรงๆขึ้นไป แล้วก็อยู่กลางทรงพุ่มนะ ซึ่ง ตาม หลักวิชาการเกษตรมันก็บอกว่าควรที่สิแต่งออกนะ หรือว่าคันเสียดายก็ตอนเอานะตอนขยายพันธุ์ไปนี่แหละนะครับ ผมก็เลยสิตอนมึงนะครับ อันนี้ก็มีด ซื้อมาใหม่ก็ลองเบิ่งพร้อมมื้อนี้นะครับ มีดสำหรับตอนนะครับ แต่ว่า ผมว่าตามที่ใช้เบิ่งแล้วนะครับ สู้คัตเตอร์บ่ได้นะครับ สู้คัตเตอร์บ่ได้ผมอาจสิซื้อของราคาบ่สูงปานใดก็เป็นได้เนาะนะครับ แต่ว่า อันรูปทรงงามอยู่คืออยู่ทั่วไปนะครับ แต่ว่าบ่คมปานใดเนาะนะครับ ถนัดแต่ก่อนผมก็ใช้คัตเตอร์นี่แหละนะครับ บัดนี้ไปเห็นอยู่ร้านเพิ่นขายก็คือจั่งทรงงามเป็นตาเฮ็ดดีว่าซั่นนะครับ เป็นตาตอนดี นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าใจผมก็ บอกว่า บ่สู้คัตเตอร์เพราะผมเคยใช้คัตเตอร์มาก่อนเนาะนะครับ อันนี้ก็กิ่งอยากใหญ่จักหน่อยแหน่นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังกิ่งส่ำนี้ก็สามารถตอนได้เนาะนะครับ ก็นี่แหละครับควันก่อนนะครับควันกิ่ง สำหรับผมก็เลือกอยู่เลาะ อยู่ใกล้ๆกับตาเนาะกับตา ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสิออกรากได้ดีนะครับ อยู่เลาะตาของกิ่งนี่แหละครับเลาะใบมันไปนะครับ ก็ควั่นเปลือกมันออก นะครับห่าง ความกว้างก็ประมาณเส้นหรือเส้นกว่าๆนะครับอีหลีแล้วเพิ่นบอกว่ากิ่งเหมาะกับการตอนนี่ก็ใหญ่กว่าตะเกียบนิดนึงนะสิดี หยังสิดีเวลา เฮา มันออกรากแล้วเฮาตัดออกไป นะเฮาตัดออกไปชำเนี่ยมันสิติดได้เร็วนะครับถ้าหากว่าเป็นกิ่งใหญ่บางเทื่ออาจสิใบร่วงแล้วค่อยแตก ยอดออกมาใหม่นะครับ เวลาควั่นก็พยายาม บ่ให้มันซ้ำเนาะเปลือกมันซ้ำโดยเฉพาะ ด้านบนนะครับโดยเฉพาะด้านบนซึ่งสิเป็น ด้านที่มันสิออกรากนะครับด้านบนของกิ่งนะครับ แต่จั่งใดก็ตามพยายามเฮ็ดเบามือบ่ให้มันซ้ำนั่นล่ะนะครับ ก็ออกยากขึ้นจักหน่อยนะครับ เลมอนนี่หนามหลายหนาม แหลมนะครับ ต้องระวังจักหน่อยบางเทื่อลุกขึ้นหัวไป หนามตำหัว <laughs> นะครับ ก็เลยต้องระมัดระวังกันจักหน่อยหนึ่งเนาะนะครับ ขนาดสีของกิ่งที่ตอนนะครับ ก็ประมาณนี้ น่าสิดีอยู่เนาะนะครับ ออกประมาณเขียวๆเกือบ เทานะครับ ถ้าแก่เกินไปก็บ่ดีนะครับมีผลกับการ ออกรากนะครับถ้า เราได้กิ่งพอดีเนี่ยนะครับการออกรากก็สิดีนะครับนี่ควั่นออกแล้วก็แกะเปลือกมันออกประมาณนี้นะครับ หลายคนว่าเอาเจ้าคือเฮ็ดเป็นจบเกษตรมาบ่ซั่นครับ ส่วนมากจบเกษตรผมเห็นแต่ไปติดแอร์ไปเดินสายไฟประมาณนี้เนาะนะครับ ส่วนมากเฮ็ดแบบนี้ก็พวกจบไฟฟ้า <laughs> ประมาณนี้นะครับ บ่ฮู้มันเป็นหยังมันกลับกันเนาะพี่น้องแล้วแต่มักนะครับก็ฝึกเอานะครับเฮาสิจบหยังมาก็ตามแต่นะครับก็ฝึกเอาได้นะครับ จบหรือบ่จบทางด้านเกษตรมาก็ฝึกเอาตอนนี้โดยเฉพาะตอนนี้ทาง YouTube เนี่ยนะครับมีสอนกันหลายนะครับแต่ก็เบิ่งหลายๆหลายๆคลิปนะครับอย่าไปเชื่อคลิปใดคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องนะครับ หลายคนหลายหลักสูตรหลายคนหลายวิธีการนะ อันใดที่สามารถปรับเข้ากับเฮาได้ก็เอามาเฮ็ดนะมาทดลองเฮ็ดได้นะครับ แต่ละคนเพิ่นสอนไว้อันนี้ผมก็เอามาให้เบิ่งคือกันนะครับมาให้เบิ่งอันนี้ผมเฮ็ดเองเพื่อสิขยายพันธุ์ ไว้ปลูกเองเนี่ยนะครับเพราะว่ากิ่งตอนนี่ซื้อเพิ่นมากิ่งหนึ่งก็ เป็นร้อยอะหลักร้อยขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นพันธุ์แปลกๆเนาะนะครับ อันนี้ก็เพิ่นบอกว่าเป็น เลมอน ยูเรกานะยูเรกา ส่วนสีเลือดร้อยบ่เลือดร้อยผมบ่ฮู้ผมเห็นหน่วยมันออกมาแล้ว ก็พอใจอยู่นะครับรูปทรงอิหยังได้ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนที่มันสุกเข้าเหลืองแล้วก็รสชาตินะครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ นะครับอันนี้เฮ็ดไว้เพื่อ ใส่เองกินเองนะครับบ่ได้ เอิ้นว่าบ่ได้ ซีเรียสปานใดในเรื่องของสายพันธุ์ตรงบ่ตรงนะครับ อันนี้กิ่งที่2พี่น้องนะครับ สำหรับนะครับหลังจากที่เฮาควั่นกิ่งแล้วก็ขูดเยื่อนะครับ ตอนขูดเยื่อหุ้มเนี่ยนะเยื่อ ที่มันเป็น ท่อสำหรับส่งอาหาร นะครับก็พยายามขูดให้มันออกได้หลายๆหลายที่สุดนะครับ อันนี้ก็มีหลายตำราคือกันพี่น้องนะครับบางตำราเพิ่นก็ควั่นไว้จั่งซี้ถิ่มไว้เป็น2มื้อ3มื้อ เพื่อให้เหยื่อ ส่งอาหารนั้นมันตาย จั่งค่อยมา ห่อตุ่มตอนนะครับแต่ว่าถ้าเร่งด่วนนะครับส่วนมากผมก็สิบ่ถิ่มไว้ดอกเพราะว่า ผมขี้ลืมนะครับ บางเทื่อถิ่มไว้ลืมจนกิ่งมันตายก็มีนะครับผมก็สิขูดเอาพยายามขูด เยื่อเนื้อเยื่อให้มันออกได้หลายที่สุดนะครับแต่ว่าก็อย่าให้มันซ้ำนะอย่าให้กิ่งมันซ้ำ ก็ น่าสิได้ผลอยู่นะครับ เฮ็ดยากจักหน่อยครับพี่น้อง มีดก็มีดใหม่มีดซื้อมาใหม่ <laughs> นะครับ ปกติผมก็ใช้คัตเตอร์นะคัตเตอร์ก็คมดีกว่านี้นะครับแต่ว่าบางเทื่ออาจสิเกะกะแน่เนาะมันด้ามยาวคัตเตอร์นะครับ นี่ปอกออกแบบนี้ครับ สำหรับผู้ที่เคยตอนอยู่แล้วเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ดอกนะครับผู้ใดบ่เคยตอนก็ เอา เบิ่งไปเฮ็ดได้นะครับ ครับ นี่ละควันออกได้แล้ว2กิ่งนะครับขูดนะครับ มีดนี่ก็ดีแน่เพิ่นสิมีทั้ง ด้ามทั้งขูดไม้นำนะฮะส่วนที่สิบ่คมปานใดนะครับ สิบ่คมคือคัตเตอร์คันใส่คัตเตอร์ผมก็ใส่ด้านหลังของคัตเตอร์ขูดนะครับขูดจากบนลงล่าง ขูดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับพยายามอย่าให้มันกระทบ แผลข้างบนหลายนะครับเพราะว่ามันอาจสิ เป็นปมหม้องหั้นเป็นปมแล้วก็ออกรากบ่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับขั้นต่อไปก็คือทา น้ำยาเร่งรากนะครับอันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากซึ่ง เฮ็ดเองครับน้ำยาเร่งรากนี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับมี เครื่องดื่ม ชูกำลังนะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับพี่น้องเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็กะปินะครับกะปิผสมเข้าไปแล้วก็ ผงชูรสแล้วแต่สูตรบางคนใส่กะปิล้วนบางคนใส่น้ำ ใส่เครื่องดื่ม ชูกำลังอย่างเดียวก็มี บางคนก็ผสมผงชูรสเข้าไปก็แล้วแต่นะครับ ก็ใส่ได้อยู่นะครับใส่ได้ พยายามทั่วทาให้ทั่วนะครับทาให้ทั่วๆโดยเฉพาะด้านบนแผลด้านบน แล้วก็เอาทิ่มไว้ประมาณ15นาทีนะครับ ไว้ประมาณ15นาที จากนั้นก็สิห่อตุ่มตอนครับตุ่มตอนนี่ก็เป็นขุยบักพร้าวนะครับเดี๋ยวนี้มี เพิ่นเฮ็ดขุยบักพร้าวสำเร็จไว้เอามาแช่น้ำคืนหนึ่งนะครับ ใส่ถุง มัดปากนะครับ แล้วก็ นะครับ ผ่าแล้วก็หุ้มเข้าไปแบบนี้ครับ นี่อันนี้จริงๆแล้ว ต้องให้มันหมาดกว่านี้เนาะอันนี้ผมใส่น้ำหลายไปหน่อยหนึ่งนะครับ มันสิล้างพวกน้ำยาเร่งรากออกมานำแล้วก็บางเทื่อก็ อาจสิเฮ็ดให้ กิ่งมันเน่าได้คันน้ำหลายเนาะนะครับแต่คันน้ำน้อยไปก็ โดยเฉพาะคันเป็น ตอนในช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับ คันน้ำน้อยเกินไปน้ำอาจสิเบิดก่อนแห้งก่อนจั่งซี้ออกรากบ่ดีคือกันนะครับ ก็เอาให้พอดีหมาดๆบ่ให้มีน้ำขนาดนี้นะครับ หัดง่ายๆก็เคเบิลไทครับ สิเฮ็ดงานง่ายขึ้น นี่ประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจากมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอเบิ่งผลประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นพวกตระกูลส้ม บ่ว่าสิเป็นมะนาวเป็น พวกส้มพวกนี้ตระกูลส้มนะฮะส้มโอพวกนี้นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะถ้าว่าได้ผลก็ สิเห็นรากออกมานะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันแล้วกันนะครับ จากเดือนหนึ่งยังค่อยมาเบิ่งกันพี่น้อง ครับ มื้อนี้ 30 ตุลาคม 65 นะครับ เดือนเศษๆ แล้วนะครับ มาเบิ่งกันว่าตุ่มตอนที่ตอนไว้นั้นออกฮากหรือยังนะครับ โอ้ ออกนะครับ ฮากหลายนะครับ ถือว่าดีเลย คันฮากออกหลายขนาดนี้นะครับ แล้วก็ฮากออกเลยจากสีขาวไปแล้วนะครับ สิออกเขียวๆ นิดนึงนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่สิตัดไปชำได้นะครับ สองกิ่งเนาะนะครับ นี่ก็นำมาฝากพี่น้องกันแล้วกันเนาะ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่เคยตอนนะครับ เอาวิธีการนี้ไปเฮ็ดได้ คันผู้เคยตอนแล้วนะครับ เป็นวิธีการแต่ละคนบ่คือกันนะครับ สำหรับการตอนกิ่งเนาะนะครับ ก็ฝากกันสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีอิหยังมาฝากกันกะกดติดตามไว้นะครับ ช่องวิถีคนบ้านทุ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ